สวัสดีครับ พบกับนัทนะครับ IsuzuTruck4Sale ครับ วันนี้เราอยู่กันที่ Isuzu King ยนต์สาขาสามแยกปักธงชัยอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับ ช่องของเรานะครับก็รีวิวเกี่ยวกับรถใหม่นะครับ รถบรรทุกป้ายแดง ISUZU นะครับทุกรุ่นตัวถังทุกรูปแบบการใช้งานนะครับสำหรับท่านที่สนใจอยากจะได้รถบรรทุกใหม่ป้ายแดงก็สามารถโทรหรือไลน์มาสอบถามรายละเอียดทาง IsuzuTruck4Sale นะครับได้ที่เบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นไว้ที่มุมล่างของจอได้เลยนะครับ เรามีบริการรับจองออนไลน์จัดไฟแนนซ์ฟรีส่งมอบฟรีถึงบ้านทุกทิศทั่วไทยนะครับ และแล้ววันนี้นะครับเราก็มาชมรถคันนี้กันดีกว่าครับ เป็น 6 ล้อขนาดกลางนะครับ เป็น FRR แรงม้าเท่าไหร่ เดี๋ยวเราไปรับชมรายละเอียดกันในคลิปกันเลยครับ และสำหรับคันนี้นะครับ ก็เป็นรถดัมข้อเกษตร อย่างที่ท่านได้ชมกันอยู่ตอนนี้เลยนะครับ เป็นรถบรรทุกขนาด 6 ล้อขนาดกลางนะครับ ในรุ่นของ FRR 190 แรงม้านะครับ สำหรับ FRR เนี่ยนะครับ ก็ มีพิกัดในการบรรทุกเฉพาะสินค้านะครับ น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 7-10 ตันนะครับ น้ำหนักรถ ของเขานะครับ อย่างรถคันนี้นะครับ ก็น่าจะอยู่ราวๆที่ประมาณ 5 ตันกว่านะครับ ไม่เกิน 5 ตันครึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นน้ำหนักของสินค้าเนี่ยก็จะบรรทุกได้อีกราวๆสัก 9-9.5 ตันนะครับ เป็นกระบะเหล็กดั้มข้อเกษตรนะครับ ก็สำหรับ FRR นะครับ มีให้เลือกใช้งาน คือตัว 190 แรงม้ากับตัว 210 แรงม้านะครับ ตัว 190 แรงม้านะครับ ก็จะเป็นลักษณะเน้นการใช้งานแบบกลางๆนะครับ ลุยก็ได้นะครับ หรืองาน เรียบๆวิ่งหลังถนนนะครับ ก็ไม่กินน้ำมันนะครับ แต่ถ้าเน้นงานลุยเป็นหลักนะครับ อันนี้ก็จะแนะนำให้เลือกเป็นตัว FRR 210 แรงม้า Max Torque นะครับ หรือเป็นตัวรุ่นเฟืองช้านะครับ แต่ถ้าลูกค้านะครับ เน้น วิ่ง ระยะทางไกลๆนะฮะวิ่งหลังถนนอย่างเดียวนะครับ เน้นประหยัดน้ำมันเราก็จะแนะนำให้ไปใช้เป็นตัว 210 แรงม้าเฟืองเร็วนะครับ สำหรับรถคันนี้นะครับก็เป็น ช่วงสั้นนะครับ ระยะช่วงต่อตัวถังนะครับ ความยาวของแชสซีของเขาวัดตั้งแต่หลังหัวเก๋งไปจนถึงปลายแชสซีอยู่ที่ 4.3 เมตรนะครับ ต่อกระบะเหล็กดั้มออกมาก็ได้ความยาวของกระบะดั้มอยู่ที่ 4 เมตรนะครับ คันนี้คอกรั้ว 7 เส้น ความสูงนะครับ วัดจากพื้นถึงขอบบนสุดของกระบะนะครับ ก็อยู่ประมาณ1เมตร70เซนติเมตรนะครับ แล้วก็ความกว้าง ของตัวกระบะ ดั้มอันนี้ก็อยู่ที่ประมาณ2เมตร30นะครับ คุณลักษณะของกระบะนะครับ ด้านท้ายก็จะเป็น ฝาท้าย 2 ตอนนะครับ ตัว ซี่รั้วด้านบนนะครับ ก็แบ่งเป็น 2 ชิ้นงาน ซึ่งสามารถจะถอดน็อตแล้วก็ ถอดออกได้นะครับ แล้วก็ฝาในส่วนทึบนะครับ ก็เป็นแบบ สามารถเปิดได้กรณีเราไม่ยกดัมนะครับ ก็สามารถที่จะ ทอยของหรือเอาของออกนะครับได้นะครับ โดยการเปิดฝาท้ายห้อยลงมาได้นะครับ ในส่วนของด้านข้างนะครับ ก็ฝาข้างก็เป็นแบบเปิดได้เช่นกันนะครับ เปิดได้โดยการปลดสลักนะครับ ทางด้านหัวแล้วก็ด้านท้ายของฝาข้างนะครับ แล้วก็เปิดห้อยลงมานะครับ สามารถถอยของลงมาด้านข้างก็ได้เช่นกัน นะครับ เดี๋ยวเรามาดูสเปคของล้อและยางกันบ้างนะครับ รุ่นนี้นะครับก็ให้กระทะล้อขนาด 16 นิ้วมานะครับ แล้วก็ให้ยางผ้าใบนะครับ ที่มียางในนะฮะก็เหมาะสำหรับการวิ่งงานถนน ที่ไม่เรียบนะครับหรือว่าทางดินทางลูกรังหรือว่าเข้าไร่ก็ได้นะครับ แต่สำหรับรถรุ่นใหม่ที่จะผลิตต่อจากนี้ไปนะครับ เขาก็จะยกเลิกนะครับ การใช้ยางผ้าใบละนะครับ ต่อไปเขาก็จะใส่เป็นยางขนาด 825 แต่เป็นยางเรเดียน แบบมียางในให้แทนนะครับ สำหรับถังน้ำมันนะครับ ในรถ ของ FRR 190 หรือ 210 แรงม้าช่วงสั้นนะฮะก็จะให้ถังน้ำมันที่มีความจุ มาที่ 100 ลิตรนะครับ แล้วก็อันนี้ด้านข้างถังน้ำมันเขาก็จะเป็น ถังเก็บน้ำมันไฮดรอลิกนะครับ ที่จะใช้เก็บน้ำมันไฮดรอลิกสำหรับการใช้งานในการยกดัมขึ้นลงนะครับ ด้านข้างก็มีกาดข้างกาดกันมอเตอร์ไซค์นะครับ ตัวถังนี้ก็ผลิตจากอู่มงคลชัยการช่างที่อำเภอบัวใหญ่ จังหวัดนครราชสีมานะครับ ก็สำหรับ ท่านที่อาจจะเพิ่งเข้ามาชมใหม่นะครับ ช่องนี้ก็สื่อสารเรื่องราวเกี่ยวกับรถใหม่ป้ายแดงนะครับ รถบรรทุก ISUZU นะครับ ไม่ว่าจะเป็นหัวเก๋งชัสซีหรือว่าพร้อมตัวถังนะครับที่ใช้งานในธุรกิจ ต่างๆนะครับในการบรรทุกสินค้านะครับไม่ว่าจะเป็นกระบะคอกก็ดีนะครับจะเป็นตู้บรรทุกก็ดีหรือจะเป็นรถเครนรถน้ำมัน รถหัวลากรถพื้นเรียบต่างๆนะครับก็ในทุกๆรูปแบบเลยนะครับก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันนะครับและอย่าลืมกดติดตามพร้อมกับกดกระดิ่งด้วยนะครับเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดการติดตามรับชมนะครับ Isuzu Truck for Sale เราก็จะลงคลิป รีวิวรถใหม่ป้ายแดง Isuzu นะครับ หรือว่าท่านอยากจะชมรถในลักษณะใดหรือว่ามีข้อสงสัยประการใดนะครับก็สามารถที่จะ คอมเมนต์แนะนำนะครับ ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ในส่วนของราคานะครับทางผมก็จะไม่ได้พูดในคลิปนะครับแต่ว่าจะลงราคาณปัจจุบันไว้ให้นะครับที่คำอธิบายด้านใต้คลิปนะครับก็สามารถคลิกเข้าไปดูรายละเอียดรวมถึงช่องทางต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok YouTube Instagram นะครับ เผื่อท่านอยากจะไปรับชมภาพหรือว่าข้อมูล ต่างๆเสริมที่มากกว่านี้นะครับก็สามารถ เข้าไป รับชมได้จากช่องทางต่างๆนะครับ ที่ ผมมีอยู่นะครับผม สำหรับคลิปหน้าจะเป็น รถรุ่นไหนตัวถังแบบไหนก็ฝากติดตามรับชมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Isuzu Truck for Sale ขอตัวลาไปก่อนครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ